สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์จากแกงป่า เนื้อสัน ใส่มะเขือขื่นค่ะ แกงป่าเนื้อสันมะเขือขื่นใบยี่หร่า ก็มีพริกแกง พริกแกงป่าปรุงรสลงไปในพริกแกงเลย ก็มีน้ำมันหอย เอ่อ น้ำปลา แล้วก็ผงนัวและผงชูรส เอ่อ แกงป่าเราจะไม่ใช้น้ำมันนะ เราใช้น้ำอย่างเดียว แล้วก็มีเนื้อสันมะเขือขื่นใบยี่หร่า ตั้งน้ำใส่เครื่องแกงเครื่องแกงกับพริก เครื่องแกงกับพริกแกงลงไปเลย ใส่น้ำล้วนๆ น้ำแกงเดือดแล้วหมูลงเลย สองขีดหมู มะเขือขื่นก็ลงไปเลย มะเขือขื่นสุกยาก ลงไปเลยได้ ไม่ต้องกลัวเขาเละหรอก เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ใบยี่หร่าลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าเนื้อสันมะเขือขื่นใบยี่หร่า